HealthkindnessPodcast safe zone ที่แสนสุดจะใจดี และดีต่อใจของคนรักสุขภาพ Wellness begins with kindness.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthkindnessPodcast safe zone ที่แสนสุดใจดีและดีต่อใจของคนรักสุขภาพนะครับ วันนี้อยู่กับชีต้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ชีต้ามาพร้อมกับกระแส แล้วคนที่จะรู้เรื่องกระแสกันแบบฉีดหน้าต่างๆ มันก็จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากคุณหมอซูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาคุยเรื่องกระแสที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการเสกผิวหน้าฟ้าประทาน ที่เขาเรียกว่าการฉีดแบบ
อืม
Sculptra แล้ววันนี้มันจะต้องคุยกับคุณหมอคนนี้เท่านั้นเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าคุณหมอเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการดูแลผิวหนังทั้งวัยผู้ใหญ่และก็ชาวต่างชาติ ยังเป็นอาจารย์สอนนะครับอยู่ที่ American Academy of Aesthetic Medicine ด้วยนะครับผมที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญโดยตรง และเรื่องที่จะคุยอย่างที่บอกเกี่ยวกับ Sculptra หนูเรียกถูกไหมคุณหมอ
Sculptra ถูกค่ะเก่งมาก
Sculptra โอเค Sculptra เนี่ยเป็นกระแสมากตอนนี้คือแบบหลายๆคนขึ้นแบบ
ใช่ไหม
ยิง ad
อืม
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบนวัตกรรมใหม่ที่ฉีดปุ๊บเสกหน้าประทานหน้าเด็กแบบจั๊วอันนี้คือต้องมาอัปเดตกันหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรเอ่ย Sculptra คืออะไรครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเอาแบบเนี่ยคำนี้ใช่มากเลยนะแบบผิวหน้าแบบเสกคือแบบว่าพอฉีดไปปุ๊บเนียนขึ้น
จริงเหรอ
ผ่องขึ้นเรียบขึ้นฟูเห็นชัดอย่างเงี้ยทำได้อย่างนี้เลย
อันนี้คือไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าพอตอนเห็นข้อมูลอะ
ขนลุกใช่ไหมขนลุก โอ้
แล้วชีต้าว่ามันข้อมูลยังมันไม่ได้มากพออย่าเพิ่งไปไหนจ้ากด Subscribe ก่อนฟังก่อนคุยกันก่อนเนาะต่อคุณหมออันนี้คือฉีดแล้วคุณหมอก็บอกได้เลยว่าคือหน้าเด็กลงจริงๆว้าว
ค่ะ ใช่หน้าเด็กลงจริงๆย้อนวัยได้จริง
ไอ้ตัวเนี้ยมันมาจากอะไรอะครับผม
ๆมันเป็นสารนะคะภาษาอังกฤษไปอีกคำหนึ่ง PLLA
P L A L
PLLA L 2 ตัว
P L L A
<laughs> Poly-L-lactic acid
โอเค โอเคครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นสารที่อยู่ในไหมละลายไหมที่เราเย็บแผลเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็นึกว่าเวลาเราเย็บแผลใช่ไหมคะถ้าเราเย็บข้างนอกก็ต้องมาตัดไหมใช่ไหมคะแต่เป็นบางชนิดนะคะที่เราเย็บข้างในแล้วไม่ต้องตัดเลยเราก็ใช้เวลาระยะหนึ่งมันก็ค่อยๆละลายไป
ใช่ครับ อ่า
ส่วนประกอบของไหมพวกนี้ค่ะคือ PLLA Poly-L-lactic acid แล้วก็คราวนี้แทนที่เขาจะขึ้นรูปเป็นเส้นไหมใช่ไหมคะเขาก็เอาเคมีตัวนี้ค่ะมาเล็กๆเล็กๆมาทำเป็นเล็กๆเล็กๆแล้วก็เป็นรูปแบบผงเราก็ใส่น้ำเข้าไปละลายก็จะเป็นแบบสารที่เป็นเหมือนน้ำและที่เราจะสามารถฉีดเข้าไปในผิวได้อันนี้ก็คือ Sculptra เสร็จปุ๊บมันเป็นยังไงมันก็เข้าไปอยู่ในผิวเราพอเราฉีดเข้าไปใช่ไหมคะในผิวเรากระจายกระจายเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น
ครับ อ่า โอ้
ลักษณะสารแปลกปลอม ร่างกายเราก็จะแบบ อุ๊ย มีอะไรก็ไม่รู้ ก็รีบมาย่อยมาย่อย อะไรอะไรก็จะเข้ามา
ครับ
ซ่อม เข้ามาสร้าง เข้ามาย่อยอะไรที่ไม่ดีในบริเวณนั้นใช่ไหมคะ ร่างกายเราก็ย่อยออก แล้วสร้างเป็นคอลลาเจนใหม่
ว้าย
คือจริงๆผิวเราเนี่ยค่ะ พออายุเยอะๆเนี่ยที่เราจะ
ครับ
เรียกว่าแก่ชราเนี่ย เพราะว่ามันเกิดความสลาย แต่ว่าไม่ซ่อม
ครับ อา
อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่ามันต้องสมมติเราเป็นแผลใช่ไหมคะ มันหายกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าเกิดการซ่อมเกิดการสร้าง แต่คราวนี้ใบหน้าที่ aging หรือว่าแบบชราไปเนี่ย คือมันสลายเหี่ยว แต่ว่าร่างกายไม่รู้ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ notice ว่า เอ้ย อันนี้เราต้องมาซ่อมแล้วเงี้ยก็คือไม่มีการฉีดเข้าไปแบบนี้
ครับ
ก็จะทำให้เกิดการ wake up call แบบ อุ้ยมาเร็วมาซ่อมมาสร้าง มีอะไรเอามาสร้าง
อืม
Sculptra เขาเคลมว่าเกิดคอลลาเจน type 1 ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ผิวหน้ามากถึง 66% ขึ้นเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
66%
เทียบกับตัวอื่นๆ
แปลว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าไปฉีดปุ๊บ มันจะไปช่วยแก้ไขและซ่อมดีกว่า เหมือนที่คุณหมอบอกไปซ่อมให้ผิวหน้ามันเกิดคอลลาเจนขึ้นมา
ใช่ใช่เหมือนอย่างชีต้าอายุอย่างเงี้ยชีต้าไม่รู้สึกแต่คราวนี้ถ้าเรากลับไปดูคุณแม่คุณยายที่บ้านเอาคุณยายดีกว่าคุณแม่ไม่ชัดของคุณยายอย่างเงี้ยผิวจะแบบแบนเลยอ่ะกดไปปุ๊บนอนทับคุณยายนอนทับอะไรลุกขึ้นมาปุ๊บหน้าเป็นร่องตามนั้นเลยอย่างเงี้ยอย่างชีต้าแบบว่าไปนอนทับอะไรตื่นมาก็ไม่ค่อยเป็นหน้าเป็นรอยใช่ไหมคะเพราะว่าข้างในมันเนื้อมันแบบมันหลวมอะค่ะ
อะฮะ อืม อืมๆ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ
เอ๊ะ
สามารถจะเปลี่ยนตรงนี้ได้
ชิต้าถามหน่อยสิ อย่างตัว Sculptra มาอย่างเงี้ย มันต่างอะไรกับพวก meso พวกฟิลเลอร์ พวก Rejuran อะไรพวกเนี้ยครับ มันต่างกันยังไงบ้างอะครับ
ต่างกันค่อนข้างชัดเจน คุณหมอบอกว่า เอ้ย เราใช้ Sculptra แต่เราเลิกโบท็อกก็ไม่ได้ เลิกฟิลเลอร์ก็ไม่ได้ เลิก meso ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันคนละส่วนนะคะการที่เราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยมันจะทำให้ลักษณะปรับโครงหน้า
อืม
อย่างเช่นบางท่านใต้ตาหายลึกๆไปเลยอย่างเงี้ย
อา
เราใส่ให้มันเต็มขึ้นมา บางท่านเราอยากจะแบบยกแก้มขึ้นไปให้มันดูเป็น curve แบบ
อา
ตาจึ๊กแก้มลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ฟิล
คม
เลอร์มาช่วยเหมือนสร้างโครง
สร้างแบบว่าเหมือนแบบลึกๆเป็นเนื้อเป็น volume ขึ้นมา
ปรับโครง อา
หรือว่าเป็นเนื้อปากที่เราอยากจะ create shape อย่างเงี้ย เรายังต้องเป็นฟิลเลอร์
อา
หรือว่าแบบคางเรายังอยากได้
อาค่ะ
volume คาง เรายังอยากได้แบบ jawline ที่ชัดอย่างเงี้ยยังต้องเป็นฟิลเลอร์ริ้วรอยตีนกาอย่างเงี้ยค่ะ เรายิ้มเยอะๆอย่างเงี้ย เราเป็นคนติดขมวดคิดปุ๊บอยากจะซ่อนเอาไว้นะว่าฉันไม่กังวลขมวดแล้วมันแบบมันไม่ได้มันแบบมันเป็นอัตโนมัติมาจากลักษณะเส้นประสาท อันนี้เส้นประสาทกล้ามเนื้อเราก็ยังต้องใช้โบท็อกซ์แต่
อืม Botox อยู่กับเส้นประสาท
ใช่
อา โอเค
หรือว่าบางส่วนเราอยากจะฉีดบำรุงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ meso ก็ยังช่วยอยู่ แต่คราวนี้ถ้าตัว
อืม
Sculptra เราจะฉีดตื้นก็ไม่ได้แล้วก็ต้องฉีดลึกสักนิดหนึ่งแล้วก็อันนี้มันเป็นเทคนิคนะคะเราก็ต้องเป็นดีไซน์ตามตำแหน่งมันก็ไม่ใช่ว่าฉีดได้ทุก area นะคะก็จะต้องเป็นแบบตามตำแหน่งอย่างเงี้ยตรงส่วนใหญ่เราก็จะทำให้คิดเหมือนกับว่าผิวคุณยายแล้วอยากจะทำให้ผิวเด็กลงมาเหมือนชิต้าอย่างเงี้ยมันจะไปฟิลเลอร์ก็ไม่ได้มันจะไปโบท็อกก็ไม่หายจะ
อืม อืม
meso ก็ไม่ขึ้นมันก็ต้องมา Sculptra มันต้องรวมๆกันค่ะปนๆกัน
อ๋อ แปลว่า ทุกตัวที่กล่าวมามันมีการทำงานที่แตกต่างกัน Sculptra เขาก็จะมีการทำงานที่มาช่วยส่งเสริมให้ใบหน้าเราเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่อนวัยขึ้น
ใช่เหมือนชีต้าอย่างเงี้ยชีต้าอยากจะฉีดฟิลเลอร์มันก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่าคอลลาเจนชีต้าเยอะ
เยอะแล้วค่ะ
หรือจะฉีดโบท็อกก็ไม่จำเป็นเพราะริ้วรอยมันนิดเดียวใช่ไหมคะเหมือนกันการที่เราฉีด
<chuckles>
Sculptra มันก็ feedback มามันก็มีส่งผลมาแบบเราจะต้องโบท็อกก็ไม่ต้องเยอะมากมันก็จะได้อะไรที่มันตรงๆ
แล้วทำไมตอนเนี้ยไอตัว Sculptra เนี่ยมันมีแบบเป็นกระแสมากเลยคนแบบอุ้ยมาให้ความสนใจมากเลยเป็นเพราะอะไรเพราะมันเพิ่งมาใหม่หรือว่าแบบอ้าวเขามีมานานแล้วแต่เขาเพิ่งมา Talk of the Town หรือยังไงเอ่ย
ในต่างประเทศก็คือมีมานานแล้วแต่ว่าในไทยก็คือเพิ่งเข้าแต่ว่าคุณหมอว่าคือสมัยนี้เรื่องข่าวสารเรื่องแบบ
อ๋อ
Social อย่างเงี้ยเราต้องตั้งสติให้ดีใช่เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ marketing
Marketing โอเคหนูเข้าใจนะ
ใช่ค่ะเราต้อง ใช่เราต้องแบบว่าตั้งสติว่าเอ๊ะมันเป็นกระแสเขาก็คนก็ต้องอยากให้มี product ใหม่มาคนก็ต้องอยากใช้อยากลองอยากเราได้ก่อนเพื่อนเราได้มีประสบการณ์ก่อนเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นมันก็เป็นเรื่องของกระแสมากกว่าค่ะ
ครับ อืม แต่ว่าต้อง recheck ดีๆ
ใช่เราต้องดูว่ามันเหมาะกับเราไหมแล้วก็มันก็เหมือนเหรียญนะคะก็มี2ด้านมีทั้งแบบเอาอย่างของคุณหมอฉีด
recheck ดีๆดู
meso บางตัว meso บางตัวเอา growth factor stem cell ละกันพวกนี้ก็สร้างเนื้อได้เหมือนกันฉีดเลือด
อืม
PRP อย่างเงี้ยค่ะ PRP PRF เอาเลือดของเรามาปั่นๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะสร้างเนื้อได้เหมือนกันพวกนี้แล้วก็ polynucleic acid อะเป็นสารแบบอยู่ในเซลล์เราอย่างเงี้ยค่ะเป็นสารเขาเรียกว่า DNA อะชิต้ายากไปไหมเนี่ยวันนี้
ไม่เป็นไร
ศัพท์เยอะก็จะเป็นสาร DNA มากระตุ้นให้เกิดการสร้างพวกนี้เป็นสารเรียกว่าไบโอจริงๆ แล้วมันก็จะแบบฉีดปุ๊บมันก็จะทำให้หน้าเราดีขึ้น
ใช่
exosome พวกนี้ค่ะมันก็คือทำให้ผิวเราเนียนขึ้นดีขึ้นฟูขึ้นแต่ว่าเทียบกับตัว Sculptra อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ฟูไม่เต็มที่ไม่เท่า
อ่า
ตัวที่เราเห็นผลจาก Sculptra
การไปฉีดต้องไปกี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะเราต้องฉีดบ่อยแค่ไหนอะคุณหมอ
ใช่มันก็เป็นอันนี้อีกเพราะว่าอย่าง Sculptra เขาก็จะแนะนำมาเลยว่าแบบ
อืม
อายุ40ก็ไป4ขวด
ไป4 ขวด
50ก็ไป5ขวด ค่อยๆฉีดไป
ตามอายุ
<laughs>
40 4 ขวด50 5 ขวด
55 ขวด ก็คือไล่ๆไปอย่างนี้ค่ะแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็คือดูตามสภาพหน้าเราว่าจำเป็นไหมคืออย่างคุณหมอบอกว่าเอ๊ะพวกพอคุณหมอเล่าเรื่อง growth factor stem cell exosome meso ต่างๆมันอารมณ์เหมือนเรา เป็นยาเป็นวิตามินเหมือนเราทานพารา
ครับ
6ชั่วโมงหมดฤทธิ์อารมณ์ประมาณนี้มันหายไปเลยก็จะไม่ได้แบบมีอะไรที่เป็นลักษณะว่าตกค้างอยู่กับเรา
อืม ไอตัว Sculptra เนี่ยนะ
ถ้าเป็น Sculptra สมมติอันนี้คือเดิมๆที่เราใช้กันอยู่
อ่าเดิมๆที่ผ่านมา
ใช่ที่เราถ้าเราดูแลมาตั้งแต่ต้น ต่อให้เราอายุ40เราอาจจะแบบดูยังดูดี
อ่าครับ
หรือถ้าเราไม่ดูแลถึงเราอายุน้อยๆเราก็ ไม่เราก็อาจจะแบบไปมากกว่าในวัยของเราอันนี้คือขึ้นอยู่กับบุคคล
โอเค
แล้วก็ถ้าเราเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะฉีด Sculptra Sculptra ก็อย่างที่คุณหมอบอกมันเป็นเขาเรียกว่า foreign body เป็นสารแปลกปลอม ที่จะตกค้างอยู่บนผิวหนังเราใช้เวลาย่อยประมาณ 2 ปี
มันก็จะอยู่บนหน้าเราเนี่ย2 ปี
ประมาณ 2 ปีใช่ แต่ว่ามันก็เป็นจุดขายนะ
นาน 2ปี เลิศนะ
คนใช่เขาก็จะบอกว่า
เพราะว่ามันไม่ต้องมาทำบ่อยๆไง
ใช่ใช่พอทำไปครบ
<laughs>
5 ขวดแล้วเนี่ย ผลก็คือ ไปยาวๆ อย่างน้อยก็คือประมาณ 2 ปี ที่จะแบบ
อืม
เอ๊ะหรือเราจะมา restart ทำอะไรใหม่อีกทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออีกจุดหนึ่งก็คือเราก็มันเป็นสารที่ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายไป นะมันก็จะค้างอยู่กับเราสัก พักหนึ่งค่ะ
แล้วตัว Sculptra เนี่ยครับเหมาะกับใครบ้างที่จะมาแบบฉีดหรือว่าได้หมดเลย
จริงๆได้หมดจริงๆได้หมดอย่างเช่นอย่างของคุณหมอตอนที่ ทำใหม่ๆก็ที่ลองใหม่ๆก็เป็นคนอายุน้อย
ครับ
ถ้าคนอายุน้อยประมาณสัก20บวกก็จะมีปัญหาเรื่องหน้ามันแต่งหน้าตอนเช้าตอนบ่ายๆเมือก
อา เออ
ฉีด Sculptra ไปปุ๊บตอนบ่ายทั้งวันเย็นยันค่ำแบบเหมือนแต่งหน้าใหม่ตอนเช้าตลอดเวลาคือคุมมันความมันมันดูดีมาก
อุ๊ย
เรื่องสิวน้อยลง
อุ๊ยช่วยหลายเรื่องเกิน
ใช่แล้วก็volume หน้าบางจุดเราแบบไม่ได้อยากจะได้ฟิลเลอร์อะไรขนาดนั้นเราก็เอ๊ะดูขมับมันจะดูดีขึ้นหน้า
อุ๊ยตายแล้ว
mid face มันจะดูเต็มขึ้นบางทีเราไม่ได้ต้องการเยอะอย่างเงี้ยค่ะสีคนเป็นฝ้าอย่างเงี้ยค่ะดูเหมือนแบบ ผิวมันจะดูสีมันจะดูดีขึ้นเหมือนฝ้าจะดูดีขึ้นนิดนึง
คือแค่ตัว
ค่ะ
Sculptra ไปสร้างคอลลาเจน ให้กับใบหน้าแก้ปัญหาทุกอย่างเลย
ใช่ คล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นปรับหลายๆมิติของผิว
จ่ายจบครบที่ Sculptra ค่ะฉีดไปเลยค่ะ
แล้วก็เนียนขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นรูขุมขนดูเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะผิวดูราบขึ้น
ราคาแพงไหม ต่อขวด
ตอนนี้ก็คือด้วยความแบบ เดี๋ยวนี้จะมีปัญหาแบบนี้คือด้วยความมันว้าวมากใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
marketing มันก็แรงมากมันก็จะมีของปลอม
มันเริ่มติดเทรนด์มันติดเทรนด์ราคาเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงนะ
มันเริ่มมี มันเริ่มมีหลายยี่ห้อมันมีคล้ายๆมันมีเริ่มแบบเหมือนโบท็อกเกาหลีโบท็อกอเมริกามันเริ่มมีตัวเทียบแบบนี้ค่ะก็แต่ว่าชื่อพอชื่อ
อืม
Sculptra ปุ๊บมันเหมือนเป็นแบรนด์นะ
ครับ
มันก็ทำให้แบบ บางทีก็ อาจจะไม่ใช่ Sculptra เราก็มาเป็นราคาที่ไม่แรงมากนะคะตัว Sculptra ออกมาใหม่ๆประมาณ
อืม
60,000
ต่อขวด
ต่อขวดต่อขวดต่อครั้ง
แต่มันจึ้งนะเธออ่ะ2 ปี
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็
เธอไปคำนวณเอา
ใช่ตอนนี้ราคาก็ลดลงมานะคะใช่แต่ว่าก็
<laughs> อ่ะโอเค อ่ะค่อยใจชื้นหน่อย
ใช่แต่ก็ดูอย่าให้มันถูกเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพอมันถูกเกินไปเราต้องเอ๊ะ
ได้
Sculptra จริงหรือเปล่า
ไม่แต่เอาจริงๆแล้วถ้าฉีดแล้วจ่ายครั้งเดียวแล้วมันอยู่ได้นานอ่ะก็คุ้มที่จะจ่ายนะ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันเนาะแต่ว่าเอาไปนว่ารู้ราคาไว้ก่อน ให้แอดจึ้งสตาร์ทครั้งแรกที่ออกมานะจ๊ะขวดละ60,000
คร่าวๆ <chuckles>
เรื่องราคาไปแล้ว แล้วอาการเอฟเฟกต์ล่ะหลังฉีดไปเอฟเฟกต์หลังการฉีดมันจะมีอะไรไหมคะ
เพราะว่ามันมาเป็นผงใช่ไหมคะในการฉีดเราต้องผสมน้ำ
ครับ
10 ซีซี
ครับ
ดังนั้นเนี่ย 10 cc อยู่บนหน้าเรา มันก็จะแบบมีความ feeling เหมือน overfill อะแบบจะเยอะนิดนึงรู้สึกแบบโอ้โหเราฉีดอะไรมามันเยอะมัน
รู้สึกแน่น โอ้หน้าฉันจะรู้สึกแบบ
หน้าพองกว้างใหญ่ไปหมด
ตึงเกินโอเค
พ้นไปอาทิตย์หนึ่งปุ๊บหายไปหมดเลยเหมือนไม่ได้ไปทำอะไรมาเลย 60,000 ของฉัน
อ๋อ <laughs> คุณหมออย่าเพิ่งย้ำเรื่องราคากันเดี๋ยวใจจะไม่ดีแล้ว
<chuckles> รู้สึกว่าหายไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วรอนิดนึงประมาณ1เดือนอุ้ยหน้าดีขึ้นอีก
<laughs> อ๋อ
2เดือนดีขึ้นอีก3เดือนดีขึ้นอีก อย่างเงี้ยค่ะค่อยๆไป
อ๋อ อ๋อมาอ๋อระบบการทำงานมันจะแบบนี้
ใช่ค่อยๆไป
แล้วมีอะไรที่ต้องควรระวังไหมคะหลังจากฉีดไป
ก็คือที่ระวังอย่าไปเยอะเกินไปเพราะว่าเราก็มันมาใหม่ๆอย่าไปฉีดเยอะเกินไปคุณหมอว่าเอาเท่าที่เราควรที่เราแบบเหมาะสมกับหน้าเราเราฉีดเข้าไปแล้วเราตอนนี้เรายังไม่รู้จะเอาออกยังไงอย่างเงี้ย
ไปเยอะหมายความว่าอย่าไปฉีดซ้ำเหรอ อืม
มันเอาออกยากมันต้องเป็นการย่อยของร่างกายอะค่ะอาจจะเร่งได้อาจจะทำอะไรร้อนๆอุ่นๆทรีทเมนต์อะไรช่วยแต่ว่าไม่ได้มีตัวมาไม่เหมือนฟิลเลอร์มีตัวย่อยหรือว่าเป็นโบท็อกที่แบบเอาอุ่นๆไปมันก็สลายมันยังไม่มีตัวที่แบบว่าจะช่วย
อ่าใช่ แบบเวลาฉีดโบท็อกซ์หนูกินหมูกระทะกับเพื่อนไม่ได้ค่ะ
สลายใช่ โอ้อะไรเพราะแบบมันเยอะเกินไปเราไม่รู้เราจะหยุดมันยังไงใช่ไหมคะ
<chuckles> อืม
แล้วก็บางทีเยอะไปก็มันแปลกปลอมบนหน้าเราเยอะเกินไปภาวะการอักเสบภาวะการเคลียร์สารแปลกปลอมเราต้องแบบ
อาจจะเกิดขึ้นได้
มันบางทีเราก็จะไม่ได้มี
คือต้องมีสติ
ใช่ๆเพราะมันค่อนข้างใหม่เราต้องแบบว่าใจเย็นๆแล้วก็อย่าไปเยอะใช่ๆแล้วก็อย่างอื่นก็คือเรื่องของแบบการฉีด
<chuckles> ใจเย็นค่อยไปกับมัน
10 cc เข้าไปบนหน้าเราเงี้ยค่ะเทคนิคการฉีดหลุมสิวอย่างเงี้ยนะเราสร้างแต่ก่อนเราไม่รู้จะกระตุ้นมันขึ้นมายังไงอย่างเงี้ยเราก็ใช้ Sculptra ช่วยคราวนี้วิธีการฉีดเราต้องแบบ 10 cc เราอัดเราเซาะเราแทรกอย่างเงี้ยค่ะสมมติบางท่านเป็นลักษณะทานวิตามินเลือดออกง่ายมันก็จะมีเรื่องของเขียวบวมช้ำ
ครับ อื
อย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วย
ม แปลว่าอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วการดูแลครับการดูแลแบบหลังจากแบบรู้สึกต้องแบบ
การดูแล
ดูแลอะไรบ้าง
555ไม่ได้หัวเราะนะคะ
ห้าคืออะไรมัน <chuckles> คืออะไรบ้างคุณหมอ
ไม่ได้หัวเราะนะคะ
มันเป็นโค้ดอะไรบอกหนูหน่อยตอนนี้หนูสับสนมาก
ค่ะก็5นาทีนวดหน้านะคะวันละ5ครั้งละ 5วัน
อ๋อ 5 นาทีนวดหน้าวันละ5 ครั้ง5 วัน5 5 5การดูแลตัวเองอันนี้คือ basic ของการเป็นหลังฉีดหน้ามาเลย
หลังฉีดหน้าค่ะก็ทั่วๆไปเพราะว่า Sculptra เขาอยากให้มันกระจายดีๆตามไปทั่วๆไม่อยากให้มันเป็นก้อนอะไรอยู่ในส่วนไหนนะคะจริงๆมันไม่เป็นก้อนหรอกแต่อยากให้ได้รับการกระตุ้นในทุกๆที่อย่างเงี้ยค่ะก็เลย
นวดยังไงคุณหมอ
ก็คือ
ห้าห้าเขาเรียกเขานวดกันยังไง
ก็ขึ้นไปค่ะ up ขึ้นไปค่ะ
เออ อ่าก็คือเหมือนแบบ
แล้วแต่ว่าใช่ตำแหน่งไหนตำแหน่งที่เราฉีดแล้วก็ใน area ที่เราอยากจะให้มันกระจายไปแล้วก็ดูแลเรื่องพวกให้มันหายเร็วๆอย่าเพิ่งไปทานแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเลือดลมมัน
ดันไปตามเขาเรียกตามอ่า โอเค กินปุ๊บวู้ไม่ได้
อย่างเงี้ยไม่ได้มีผลกับการ effective ของยาแต่ว่ามันอาจจะแบบเรื่องของชอกช้ำอย่างเงี้ยมันอาจจะช้า
มันจะเป็นเรื่องของความช้ำก็คือให้ดูแลผ่านการช้ำไปก่อนแล้วจะไปทำอะไรก็ทำ
ใช่ ใช่คือไม่ใช่ว่าสารดีปุ๊บแล้วไปฉีดที่ไหนอะไรไงก็จะเหมือนกัน
อ่ะเอายังไงคุณหมอ
มันขึ้นกับการดีไซน์อย่างเช่นบางจุดเอ้ยเราต้องการบางจุดเราไม่ต้องการหรือการวางแผนว่าแบบเอ๊ะอันนี้เราต้องใช้หรือเปล่าหรือไม่ต้องใช้หรือเปล่าหรือเราจะใช้อะไร
ครับ
ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นกับ
การดีไซน์
คุณหมอที่เราไปหา สถานที่ที่เราไปรับบริการนะคะ
คือ ไม่ใช่ว่าแบบจะไปสักเอ้ยฟังวันนี้อุ้ยน่าฉีดมากเลย เปิดเจอในเน็ตไปเลย
ไป
คือ
ดู YouTube เปิด
เราจะให้ใครฉีดนะคะคุณผู้ชม เราต้องดูผู้ฉีดด้วยว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไหม แล้วอย่างคุณหมอสูอะ
ใช่
รับปรึกษาด้านพวกนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเชี่ยวชาญด้านดีไซน์ แล้วก็หน้าเด็กอย่างธรรมชาติชอบแบบนั้น
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเนาะว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง และเขายังเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนด้วยนะคะ ที่โรงเรียน American Academy of Aesthetic Medicine ค่ะ เราคุยกับผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณหมอซูดีกว่า หรือใครแบบมีอะไรก็ลองไปสอบถามดูนะ เพราะว่าการดีไซน์สำคัญมันเป็นการวางแผนในการจัดการใบหน้าของเราให้สวยงาม
ใช่
แต่ใครที่อยากสอบถามแบบสุขภาพแบบองค์รวมเนาะคุณหมอก็ติดต่อมาที่ Line แอดครับผม HMC Clinic นะครับผม แล้วก็ Facebook นะครับ Holistic Medical Center นะครับ ก็มาพูดคุยเรื่องสุขภาพองค์รวมได้เลย องค์รวมแปลว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมคุณหมออันนี้ฝากหน่อย อย่าลืมคุณหมอฝากกด Subscribe กด Follow บ้างสิอ่ะ อย่าลืมคนดูฝากกด Subscribe
<chuckles> อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ติดตามเนาะข่าวสารใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
ใช่ ดีมากค่ะคุณหมอช่วยกันทำมาหากิน อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับ แล้วก็ไปกด Follow ตามที่คุณหมอบอกเนาะที่ YouTube ครับ ที่รายการ HealthkindnessPodcast อันนี้ฝากไว้ด้วยนะที่ HealthkindnessPodcast มีทั้งใน YouTube และก็ใน TikTok ไปกด Subscribe แล้วไปกด Follow กัน
สโลแกนอะไรจ๊ะ
สโลแกน safe zone ที่แสนสุดจะใจดีและดีต่อใจของคนรักสุขภาพ คุณหมอเดี๋ยวหลุด วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Health Kindness Podcast safe zone ที่แสนสุดจะใจดี และดีต่อใจของคนรักสุขภาพ Wellness begins with kindness.